เข้าวงมา พี่เอ็ดดี้จุกขึ้นตึงโอ้โหแล้วไปที่สองนี่กดม้วนเลยฮะ ลูกนี้จบขึ้นมา โอ้โหเอาครับใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับผมนะ ทางด้านทีมของพี่แก๊ป พี่เอ็ดดี้ฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้พี่โฟลกจะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน เข้าวงมา ลูกนี้จบขึ้นมา โอ้โหไปโดนหินครับผมใบนี้ โอ้โหไปโดนหินเข้านะฮะทำให้ลูกนี้เนี่ย ดิ้นออกไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วจะส่งพี่อาร์ตน่านไปตีเลยครับลูกนี้พี่อาร์ตน่านตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้จุกขึ้นจับเลยเยอะครับผมพี่อาร์ตน่านใบแรก ซ้ำเลยลูกนี้ จุกบับใบที่สองกดไปครับผมโอ้โหเกมค่อนข้างไวแล้วนะครับตอนนี้นะ ดูฮะ จกมา ตึบ แล้วติดได้สองแต้มในสนามไป เอาครับเรามาดูว่าผมพี่แก๊ปนครลูกนี้จะขึ้นไปเก็บแต้มได้หรือเปล่า ลูกนี้เข้าวงมา จุกขึ้นมา ตึบลูกนี้โอ้โห แรงครับพี่แก๊ป ลูกนี้แรงครับผมแล้วยังเสียอยู่หนึ่งแต้มในสนามอยู่ เอาครับพี่เอ็ดดี้สารคามนะผม ไว้ที่วงครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ไปติดรับสองครับ จะเรียกฟอร์มกลับมาได้หรือเปล่าครับพี่เอ็ดดี้ เขาวงมา นี่จุกขึ้นจึงโอ้โหเลยลูกนี้กดเต็มเม็ดเลยฮะ แต่ติดนู่นเลยครับผมนะขอบสนามได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะพี่เอ็ดดี้สารคามใบนี้ เรามาดูว่าผมลูกนี้พี่โฟลครับผม จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้เข้ามา จุกมับ ตุบ โอ้โหดอกดีจริงๆฮะ นะ ลูกนี้นี่ดอก ดีจัดแล้วผม แล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้พี่เอ็ดดี้สารคามนี่ต้องเดินไปทำหน้าที่ของตัวเองที่วงครับเข้าวงมาครับ ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองอีกเช่นเคยครับผมนะ เข้าวงมา พี่เอ็ดดี้จุกขึ้นจึงโอ้โหแล้วไปที่สองนี่กดม้วนเลยฮะ เอาครับฝักเริ่มมาแล้วครับผมพี่เอ็ดดี้ จุกขึ้นมาบัมโอ้โหลูกนี้นี่เจาะหัวแล้วก็ เหมือนลูกมันสกรูกลางอากาศนะครับผมนะ ไปไปครับผมได้สองแต้มในสนาม เรามาดูว่าผมพี่โฟกลูกนี้จะขึ้นเก็บแต้มได้อีกหรือเปล่าครับตอนนี้ฮะ เข้ามา จุกขึ้นมาครับ จุกโอ้โหต่ำครับใบนี้ จุดตกไม่ได้ครับผมลูกไม่เดินเลยครับทำให้ในสนามตอนนี้ยังเสียอยู่สองแต้มอยู่นะ จะทำยังไงครับผมพี่อาร์ตน่าน อือหือ เข้ามาครับ ลูกนี้ยกขึ้นจึกโอ้โหแล้วระเบิดครับผมยังไม่ตายหมดนะ จากเสียสองน่าจะเหลือหนึ่งนะฮะ นี่ครับผมทุกคน เรามาดูมุมนี้ครับ วัดระหว่างลูกบนกับลูกล่างครับ ลูกข้างด้วย วัดได้ทั้งคู่เลยนะ ยังไงครับลูกนี้โอ้โหยังไม่ตายฮะ ตายไหมพี่ปะ โอ้โหน่าจะตายครับผมเปลี่ยนเลยนะครับใบเมื่อกี้ตีใบกระจายวัง ลูกนี้จบขึ้นมาคุมโซนครับพี่แก๊ปตึบลูกนี้โอ้โหดรอปมาอยู่ข้างหน้าแล้วไม่เดินครับทุกคน ตอนนี้กี่แต้มแล้วอ๋อได้สองแล้ว อ๋อแสดงว่าลูกบนนี่ได้แต้มด้วยนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามหมดมือแล้วแล้วลูกเมื่อกี้ drop ขึ้นมาเก็บแต้มที่สองไปได้ พี่เอ็ดดี้ครับผมยังเหลืออีกหนึ่งใบในมือ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สามได้หรือเปล่า ลูกนี้ drop ขึ้นมาครับตึบลูกนี้ขึ้นมาแล้ว ได้สามแต้มในสนามไปครับผม ในไม้นี้ครับผมนะทีมของพี่เอ็ดดี้สารคามกับพี่แจ๊บนครนะครับผมนะที่นำทีมมาโดยพี่หลานลักนะครับผมนะ อยู่ในชุดหลานลัก